กราบสวัสดีครับพบกับทรรศนะมวยไทยไบเชบี้สืบจริงทุกสังเวียนประจำวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้มีทีเด็ดมาฝากกันสี่คู่ในศึกมวยมันวันศุกร์เวทีมวยลุมพินี คู่แรกเปรมอนันต์ศูนย์กีฬากุดฉิมพิกัด หนึ่งร้อยสิบสี่ ชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบสามจุดเจ็ด ขาด ศูนย์จุดสาม ปอนด์พบกับใจแอนสิเทพพิทักษ์พิกัด หนึ่งร้อยสิบสี่ ปอนด์ ชั่งได้ตามพิกัดเรทเปิดแดงต่อ สอง หนึ่ง จิ้มมวยต่อเปรมอนันต์มวยอาวุธครบเครื่องกระดูกดีกว่าเข้าก่อนได้เปรียบ คู่ถัดมาด่วนอุบลศูนย์กีฬากุดฉิมพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบ ชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดเจ็ด ขาด ศูนย์จุดสาม ปอนด์พบกับพยัคฆ์ขาวเจดีมวยไทยพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบ ชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดหก ขาด ศูนย์จุดสี่ ปอนด์เรทเปิดแดงต่อ สิบเก้า จิ้มมวยต่อด่วนอุบลวันนี้มาดีหน้าม้วนเดียวจบ ทีเด็ดคู่ที่สามภูมิรพีจิตอาสาบังก้าพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์ ชั่งได้ตามพิกัดปทดีแม็ก เจดีมวยไทยพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดแปด ขาด ศูนย์จุดสอง ปอนด์เรทเปิดแดงต่อ ห้าสี่ จิ้มมวยต่อภูมิรพีเดินทำติดติดดีถ้าไม่ประมาทน่าจะผ่านได้ มวยเด็ดคู่สุดท้ายเพชรสองคมสิเจริญทรัพย์พิกัด หนึ่งร้อยสามสิบสอง ชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดหก ขาด ศูนย์จุดสี่ ปอนด์พบกับอัจชัยอสำราญสุขพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบสอง ชั่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดแปด ขาด ศูนย์จุดสอง ปอนด์เรทเปิดแดงต่อ ห้าสี่ จิ้มมวยต่อเพชรสองคมเดินทำติดติดดีหน้าเสือบรรยากาศมาสู้หน้าลุ้นกว่าเอาล่ะครับครบกันแล้วกับทรรศนะมวยประจำวันขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยครับผม